小朋友好 สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนกลับพบกับเราซูจีอีกครั้งนะคะลูก วันนี้เรามาสรุปคำศัพท์และเนื้อหาที่หลิงเราซื้อได้ทำการสอนไปนะคะลูก เรามาดูคำศัพท์แรกนะคะคำแรกคือคำว่าอะไรคะเด็กๆเดี๋ยวเราสักครู่นะคะเดี๋ยวซูจีเปิดพอยต์ก่อนคำแรกนะคะคือคำว่าซูชิอย่าลืมออกเสียงตามเราซื้อนะคะลูก寿司寿司寿司คำต่อไปค่ะ ปีซ่าปิ่งปีซ่าปิ่งปีซ่าปิ่งนะคะปีซ่าปิ่งก็คือพิซซ่าหรือออกสองคำก็ได้นะคะลูกคือคำว่าปีซ่าปีซ่านะคะคำต่อไปค่ะอันนี้คือต้นไผ่นะคะลูกต้นไผ่ภาษาจีนคือจูจื้อจูจื้อคำว่าจูเด็กๆลิ้นต้องอยู่ข้างบนด้วยนะคะลูกสะกดด้วยจื้อสระอูนะคะลูกจูจื้อจูจื้อคำต่อไปค่ะคำนี้อะไรคะลูกหมีแพนด้าภาษาจีนคือ熊猫熊猫熊猫คำต่อไปค่ะปิ้งปิ้งปิ้งแปลว่าน้ำแข็งนั่นเองนะคะลูกคำต่อไปค่ะอะไรคะร้อนภาษาจีนคือ热热热อันนี้เรามาดูรูปประโยคนะคะลูกรูปประโยคคืออะไรรูปประโยคที่เราซื้อได้สอนไปนะคะเรามาดูคำประโยคนะคะมาดูประโยคกันพูดตามมาซื้อนะคะลูก你喜欢吃什么你喜欢吃什么你喜欢吃什么你แปลว่าคุณ喜欢แปลว่าชอบ吃แปลว่ากิน什么แปลว่าอะไร 你喜欢吃什么คุณชอบกินอะไร นี่เรามาดูรูปประโยคคำตอบ ถ้าถามด้วยหนี เด็กๆจะต้องตอบด้วยหัวนะคะลูก ถามด้วยหนีหนีแปลว่าคุณ เวลาเราจะตอบ เราก็ต้องตอบว่าหัวซึ่งแปลว่า ฉันนั่นเองนะคะ ลูกอย่าลืมนะ我喜欢吃我喜欢吃我喜欢吃ฉันชอบกิน ชอบกินอะไรคะ เด็กๆก็นำเอาคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับอาหาร หรือผลไม้ก็ได้ค่ะลูก เอามาใส่ไว้ท้ายประโยคนะคะลูก我แปลว่าฉัน喜欢แปลว่าชอบ吃แปลว่ากิน เด็กๆออกเสียงคำว่า吃ให้ถูกต้องด้วยนะคะคำว่า吃ลิ้นต้องอยู่ข้างบนนะคะ ลูกสะกดด้วย吃อือ吃吃อือ吃我喜欢吃ชอบกินอะไรล่ะคะ เรามาดูประโยคแรกจากรูปฉันชอบกินพิซซ่า ภาษาจีนพูดว่าอย่างไรออกเสียงตามหนังสือนะคะ我喜欢吃比萨我喜欢吃比萨อีกรอบนึงนะคะลูก我喜欢吃比萨ต่อไปค่ะเขาชอบกินซูชิ ภาษาจีนคือ他喜欢吃寿司他喜欢吃寿司อีกเที่ยวนะคะ他喜欢吃寿司คำว่า寿司ก็คือซูชินั่นเอง他แปลว่าเขา喜欢ชอบ吃กิน寿司ซูชิ他喜欢吃寿司ก็คือเขาชอบกินซูชินั่นเองนะคะลูกอันนี้หมีแพนด้าชอบกินอะไรคะเด็กๆหมีแพนด้าก็ต้องชอบกินต้นไผ่ใช่ไหมคะลูกเรามาดูเรามาฟังกันนะคะลูก熊猫喜欢吃竹子ออกเสียงตามหลักสูตรนะคะลูก熊猫喜欢吃竹子熊猫喜欢吃竹子 แปลว่าหมีแพนด้าชอบกินต้นไผ่นั่นเองนะคะลูก อันนี้สรุปคำศัพท์กันแล้วนะคะลูกหมีแพนด้าพูดว่าอะไรคะเด็กๆจำได้ไหมคะลูก หมีแพนด้าก็คือ熊猫熊猫ออกเสียงตามนะคะลูก熊猫ต่อไปค่ะ พิซซ่า 比萨比萨比萨ต่อไปซูชิ寿司寿司寿司ต่อไปค่ะ ต้นไผ่竹子竹子竹子ต่อไปค่ะ น้ำแข็ง 冰冰冰ต่อไปค่ะ热热热แปลว่า ร้อนนักเรียนออกเสียงคำว่า热ลิ้นอยู่ข้างบนด้วยนะคะลูก热อย่าลืมนะคะ แล้วพบกับเราซือจิ๋วใหม่ในครั้งหน้านะคะลูก วันนี้เราซือจิ๋วใจเจียนนะคะ เด็กๆ บ๊ายบาย